โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้ขนมเราก็สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาออกจากเตาเลยนะคะ นี่ เราจะหยิบออกจากเตานะ นี่ค่ะ หยิบออกจากเตามาร้อนๆเลย สวยงามมากเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ จะเช็คได้ไงล่ะว่าขนมสุกหรือยัง ง่ายๆนะคะ หยิบขึ้นมา แล้วถ้าเกิดว่าเราเท เทลงไป ไม่มีน้ำไหลออกมานะคะ คือสุกแล้วนะคะ อันนี้สุกเรียบร้อยแล้วนะ หน้าตาสวยงามมากเลยอะ่ะ เดี๋ยวเราจะต้องเอามาวางบนตะแกรงนะคะ เพื่อให้ขนมเย็นลงแล้วก็จะได้ไม่ชื้นนะ อันนี้นะ ที่การเราก็หยิบวางบนตะแกรงได้เลย พักบนตะแกรงไว้นะคะ เหมือนอบคุกกี้ทั่วๆไปอะค่ะ ตัวฐานขนมจะได้ไม่ไม่แฉะนะ นะคะ หยิบ อันนี้ไม่ไม่ร้อนมาก ใช้มือได้ สวยงามมากเลยค่ะ สวยงาม หอมด้วย สีสันสวยงามมาก ดูนะคะ หอมมากเลยอ่ะ เพื่อนๆลองทำตามกันดูนะคะ สูตรก็ไม่ยากเลยนะคะ ใครจะทำด้วยทาร์ตเองก็ได้หรือใช้ทาร์ตสำเร็จรูปก็ได้นะคะ ที่ตามซูเปอร์มาร์เก็ตก็มีขายนะ สูตรทาร์ตตรงนี้หอมละมุนมากเลยนะคะ ลองทำตามมาดูนะ